สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่พลอย
สวัสดีพี่พลอยค่ะ
ค่ะอ่ะพี่พลอยขาถามเลยว่าเรื่องนี้ค่ะทำไมถึงต้องตัดสินใจกลับมาทำไมตัดสินใจมารับหนังเรื่องนี้คะพี่พลอยคะ
จริงๆแล้วไม่เคยกล้าที่จะรับหนังอะไรเลยค่ะเพราะว่าไม่ได้มั่นใจกับการ เล่นหนังเพราะกลัวไปเสียเวลาเขาค่ะแต่ว่า <laughs> พอมาเป็นพี่บาสแล้วเคยทำงานกับเขาด้วยแล้วเรารู้สึกว่าเรามั่นใจแล้วเราก็เลยลองมา cast หนังเรื่องนี้แล้วก็เลยรับเรื่องนี้ค่ะ
เรื่องแรกในชีวิตนี้คือ
เรื่องแรกที่เป็นแบบประมาณเนี้ยค่ะใช่ค่ะเรื่องแรกแล้ว ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรับแบบดราม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะคิดว่าตัวเองไม่สามารถเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
คือก่อนหน้านี้คือ
ได้
ก่อนหน้านี้คือเคยไปรับเชิญอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่พลอยหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะจะเป็นรับเชิญเล็กๆน้อยๆค่ะแต่ว่าอันนี้คือเล่นเลยค่ะใช่
พอได้มาเป็นนักแสดงเต็มตัวในภาพยนตร์เรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่พลอยรู้สึกยังไง
ใช่ค่ะอันนี้ พูดได้ไหมคะว่าเป็นนักแสดงเต็มตัวสำหรับเรื่องนี้ได้ใช่ไหมคะโอเคค่ะใช่ค่ะ
ได้
มีความกังวลไหมคะพี่พลอยตอนที่พี่บาสติดต่อมาแล้วก็อยากจะให้เรามา cast แล้วก็มาเล่นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยค่ะมันมีความฟลุกประมาณนึงค่ะเพราะว่า จำได้เลยค่ะพี่บาสเขาบอกพลอยครั้งแรกเขาบอกว่าเออมันมีตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยอยาก อยากมันเป็นแบบนี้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  เอาใครมา cast ดีเขายังถามพลอยอยู่เลย <laughs> พลอยก็บอกว่าเออลองคนนู้นคนนี้คนนั้นสิแล้วสักพักชีก็หายไปชีก็กลับมาใหม่ก็บอกว่า เอ้ยแม่มาลอง cast ไหมพลอยก็ จะได้เหรอวะอ่ะขำๆไปลองดูสรุปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้มาก่อนค่ะใช่
ขอถามเรื่องบทบาทนิดนึงค่ะ มีฉากตรงไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าอ่ะมันยากที่สุดไหมคะสำหรับหนังเรื่องนี้
เออไม่ค่อยได้ยินค่ะขออีกทีได้ไหมคะ
จะถามว่าในส่วนของบทบาทอะค่ะกับการแสดงฉากไหนที่มันเล่นยากที่สุดหรือบทไหนที่มันยากที่สุดสำหรับเราไหมคะ
เออสำหรับพลอยอะค่ะ มันจะมีฉากที่เล่นกับไอซ์ค่ะที่รู้สึกว่า มันยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคือมันไม่ได้ยากเพราะว่า คือมัน คือมันไม่ได้ยากเพราะเราเล่นกันเหมือนแบบ เรารู้สึกกันจริงๆแต่ว่ามันยากที่ จะทำให้พี่บาสเขาพอใจค่ะ <laughs> แต่ว่าเรารู้สึกว่าเออมันจะเป็นฉากที่อยู่ด้วยกันกับไอซ์ค่ะมันจะรู้สึกว่ายากที่สุดสำหรับพลอยค่ะใช่แต่ว่านอกนั้น ก็ได้ค่ะโอเคอยู่ <laughs> ใช่ค่ะ
พี่พลอยมีทำการบ้านเรื่องแบบ
คือไม่
character ของ ตัวละครนี้ด้วยเห็นว่ามีการแบบเสนอเรื่องสีผมอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะมีคือพอไปทำการบ้านมาแล้วอ่านบทมาแล้วรู้สึกว่า character นี้เขาน่าจะเป็นคนประมาณนี้พอไปเรียนเต้นเพิ่ม ไปเรียนเต้นลีลาศเพิ่มไปทำการบ้านว่า character นี้เขาน่าจะแบบรู้สึกยังไงเขาต้อง feeling ประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไปเสนอเรื่องสีผมว่าอยาก คิดว่า character นี้น่าจะเป็นคนประมาณนี้สีผมประมาณนี้ น่าจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เสนอไป สรุปแล้วว่าเขาชอบค่ะก็เลยได้มาเป็นลุคนี้ค่ะ
ครับขออนุญาตครับพี่รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้เล่นหนังแบบเต็มตัวเรื่องแรกแล้วได้เสียงตอบรับดีขนาดนี้ดีขนาดที่แบบไปต่างประเทศอะไรแบบนี้เลยครับ
รู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากเลยค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์อันนี้แล้วก็ รู้สึกตื่นเต้นแบบบอกไม่ถูกเพราะว่ามันคือ พลอยก็อยู่ในวงการมาประมาณหนึ่งทำเกือบมาทุกอย่างแล้วค่ะแต่อันที่ไม่เคยเลยแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่รู้อะไรเลยค่ะคือการเล่นหนังค่ะ มันก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นความภาคภูมิใจที่ได้เล่นเรื่องแรกกับพี่บาสแล้วก็มีโปรดิวเซอร์แบบหว่องกาไวที่เรารู้สึกว่าว้าว มากๆอะไรเงี้ยค่ะใช่รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็
ครับ
อิ่มเอมมากค่ะ
ครับแล้วมันช่วยให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นในการแสดงหนังในอนาคตไหมครับแบบว่าอยากสนใจการแสดงแบบนี้มากขึ้นหรืออะไรแบบนี้ครับ
มันกลายเป็นว่าพลอยชอบแล้วติดใจว่าอยากจะเล่นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันกลายเป็น character แบบนั้นไปเลยว่าเฮ้ยสนุกอ่ะมันดีอ่ะชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมั่นใจมากขึ้นค่ะกับการที่ตอนแรกที่เราแบบ ไม่แน่ใจไม่ค่อยกล้ารับไม่ค่อยอยากจะให้เสียเวลาผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาเล่นเรื่องนี้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจขึ้นค่ะแล้วก็รู้สึกว่าติดใจอยากจะเล่นอีก
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วหลัง แล้วแบบว่า feedback พี่พลอยเองเป็นไงบ้างคะ
ว้าวโทรศัพท์ไอคำถามเมื่อกี้มันตัดไปนิดนึงอะค่ะ
หลังปล่อยทีแล้ว feedback แฟนคลับทางพี่พลอยเองเป็นไงบ้าง
ก็ feedback ก็ดีนะคะดีดีหมดทุกคนทุกคนเขาที่ดู trailer เขาก็จะชอบทุก character เลยค่ะไม่ได้เป็นแบบชอบแค่ตัวพลอยค่ะเขาชอบที่ไอซ์แบบทุ่มเทมากหรือต่อที่แบบเปลี่ยน
อืม
character เป็นแบบ bad boy สุดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าวีหรือทุกคนทั้งหมดนะคะรู้สึกว่าเขาชอบและ feedback ดีมาก แล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบ character ผมส้มมากค่ะ ดีใจมากค่ะ
ค่ะ แล้วมีซีนหรือฉากไหนที่แบบว่าที่ยากที่สุดในภาพยนตร์เรื่องนี้บ้างสำหรับพี่พลอยเอง
จริงๆทุกจริงๆสำหรับพลอยมันยากคนละแบบค่ะแต่ว่าอันที่รู้สึกว่ายาก ที่สุด น่าจะเป็นเล่นกับไอซ์ค่ะเพราะว่ามันมีอีก character หนึ่งที่เราต้องสื่ออารมณ์ให้กันละกัน มันยากตรงนั้นค่ะแต่ว่าพอเล่นแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเพราะว่าเรารู้สึกแบบนั้นกันจริงๆอ่ะตอนเราเล่นเรารู้สึก real จริงๆค่ะ ใช่
อืมขอบคุณ
พี่พลอยค่ะถามถึง
ถามความรู้สึกอ๋อขอโทษค่ะเชิญก่อนเลยค่ะ
อ๋อก่อนเลยค่ะ อ่ะกับการคาดหวังค่ะพี่พลอยกับภาพยนตร์เรื่องแรกของเราด้วยเราคาดหวังแค่ไหนคะพี่
โหอันนี้ตอบยากมากเลยค่ะแต่ เออเอางี้ไม่คาดหวังดีกว่าค่ะแต่ว่าอยากให้ทุกคนไปดูมากกว่าเพราะว่าเรื่องนี้ มันได้หลายรสชาติมากๆค่ะอยู่จะทั้ง มีความแก่นเซียวมีความแบบ ความรักมันมีความเศร้ามันมีทุกรสมากๆเลยอะถ้าเกิดใครคิดถึงใครนะโอ้โห บอกเลยว่าไปดูเรื่องนี้ก็ อย่างที่พี่บอมแปมบอกนะคะเอาทิชชู่ไปด้วย พูดเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะขออนุญาตถามพี่พลอยนะคะถ้าเกิด
ค่ะ
ถามถึงความรู้สึกของตัวพี่พลอยแล้วก็น้องผู้หญิงผมส้มในเรื่องเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่า <laughs> มีแฟนเก่ากลับมาหาเราจริงเนี้ยเราจะมีความรู้สึกเหมือนกันไหมความรู้สึกมันคล้ายกันไหมหรือมันต่างกันยังไง
เอิ่มเมื่อมนานมาก <laughs> คือสำหรับพลอยอะค่ะด้วยตัวพลอยเอง ไม่ได้เป็นคน แบบอลิสขนาดนั้นนะคะแต่คือก็จะมีบางส่วนที่เป็นเหมือนอลิสแต่เมื่อไหร่ที่แฟนเก่ากลับมาหาเรา สำหรับพลอยคือเป็นเพื่อนกันค่ะตัวพลอยเองอะเป็นเพื่อนกันได้แต่สำหรับอลิสต้องไปดูในหนังค่ะว่าเขาจะเป็นยังไง <laughs> ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับพี่พลอยพี่พลอยครับหลังจากนี้จะเห็นพี่พลอยใน part ภาพยนตร์มากขึ้นไหมครับ
ก็อันนี้ต้องแล้วแต่ผู้กำกับใจดีที่เขาจะเห็นแววนะคะแล้วก็มาติดต่อมือใหม่ค่ะ <laughs> นะคะประมาณนั้นดีกว่าค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้า
gossip เรื่องส่วนตัวนิดหนึ่งนะคะ
อะไรนะคะ
ขออนุญาต gossip นะคะพี่พลอย
ที่
ได้ค่ะ
เรื่องไหนที่ให้ถามก่อนนะคะก็เดี๋ยว พี่อาร์บอกว่าเดี๋ยวจะขอพี่พลอยแล้ว
อะไรนะคะ
พี่กี้ค่ะเสียงหายค่ะ
เหรอคะ
โทษค่ะ
ทำไมรู้สึกว่าเสียง
พี่พลอยขอ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
พี่พลอยขออนุญาตถามถึงทริปที่เราไปต่างประเทศกันบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างคะอันนี้ไม่ที่ไม่ได้เกี่ยวกับหนังแล้วนะคะที่เราไปเที่ยวเองอะไรเงี้ยเที่ยวต่างๆใช่อะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ที่เราไปเที่ยวกันเองใช่ไหมคะ สนุกมาก เราไม่ได้ไปแบบต่างประเทศนานมากมันก็เลยสนุกแบบสนุกแบบปล่อยใจปล่อยไปเลยค่ะสนุกจริงๆค่ะ
เออมีไปเจอเหตุการณ์อะไรแบบว่าเหมือนคนอื่นไหมคะที่เขาไปโดนทุบรถบ้าง Asian hate บ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่พลอย
เออก็มี road trip บ้างมี ไปทำกิจกรรมต่างๆที่เหมือนเรา ปล่อยแก่อะเออเหมือนเราปล่อยแก่เราชอบมากสนุกมากเลยค่ะ ใช่
หมายถึงเหตุการณ์ที่เป็นแบบว่าเหตุการณ์แบบที่เหมือน ไม่ค่อยดี
ระทึกขวัญอย่างนี้เหรอคะ
เออมีไหมคะพี่พลอย
ระทึกขวัญเหรอคะไม่มีค่ะ
smooth มาก
ไม่มีค่ะ
ทริปนี้คือไม่มีปัญหาอะไรเลย
ไม่มีค่ะไม่มีเลยค่ะรู้สึกว่า มันชิลมากไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะใช่
ไปมากี่เมืองคะพี่พลอยคะ
จริงๆพลอยอยู่แต่ LA ค่ะแต่ว่ามี road trip ไป Salt Lake บ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปลาสเวกัสค่ะแล้วก็กลับมา LA แค่นั้นก็หมดเดือนแล้วค่ะ ใช่
ตอนนี้ก็คือกลับมาชดใช้กรรมทำงาน
ใช้กรรมค่ะใช่ค่ะ
มีแผนจะไปต่างประเทศอีกไหมคะพี่พลอย
ตอนนี้ยังค่ะแต่ว่าอยากจะไปเที่ยวเหมือนกันค่ะแต่ขอเวลาดีๆแล้วเดี๋ยวจะไปเที่ยวค่ะ ใช่ค่ะ
เออพอพี่ถามนิดนึงดิด้วยสถานการณ์โควิดที่มันมีอยู่ตอนนี้เวลาไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะมันเกิดความยากลำบากไหมในการไปแต่ละเมืองไปแต่ละที่อะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศที่เมืองนอกกับบ้านเรามันต่างกันไหมอ่ะ
อ่ะ อืมในจังหวะที่พลอยไปอะค่ะ มันยังไม่คือมันเป็นช่วงที่เขาถอดหน้ากากกันได้แต่ว่าถ้ามันอยู่ใน indoor ค่ะก็จะต้องใส่หน้ากากเพราะฉะนั้นตอนที่พลอยไปอะมันเป็นช่วงเวลาจังหวะที่ค่อนข้างดี มันเหมือนเขากำลังไม่ค่อยมีโรคโควิด spread เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะ ค่อนข้างที่โอเคอย่างเงี้ยพลอยก็ไปแล้วมันก็เลยเที่ยวเที่ยวได้ปกติค่ะ มันจะมีแค่บางที่ที่บอกว่าก่อน you เข้า you ต้องมีเข็มสองแล้วถึงจะเข้าร้านนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่นอกนั้นก็ปกติ
คือบรรยากาศผู้คนเขาไม่ได้ panic เหมือนบ้านเราใช่ไหมพลอย
มันจะกลายเป็น feel แบบว่าไม่ยอมฉีดมากกว่าค่ะ มันจะมีบางคนที่เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากฉีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะด้วยเหตุผลส่วนตัวของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับบ้านเราคือทุกคนต้องฉีดเพราะอยากจะฉีดจริงๆแต่บ้านเขามันจะเป็น feel แบบมีเยอะมากๆจนเขารู้สึกว่าเขา ไม่ฉีดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็น feel นั้นมากกว่า ค่ะ
หมดนะคะ
ระหว่างไม่มีเน็ตกับเงินเอาอะไร
อ่า
อะไรนะคะ
ทำไมมันไปนานจังเลยอ่ะ
อันนี้เขาคุยกับเรา
ไม่จ่ายค่าเน็ตตอนออฟฟิศเรา
อะไรนะคะ
อ่ะสุดท้ายก็ขอถามสุดท้ายพี่พลอย
ได้เลย
อ่ะความรักค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่พลอยคะ
เออ
<laughs> ความรักก็โอเคค่ะได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่
ได้อยู่
ก็คือยังหวานปกติก็ยังแบบว่าตามสไตล์
ปกติค่ะได้อยู่เหมือนเดิม
คุก
เอ้ยหัวเราะทางนี้มันถ้าเกิดเห็นหน้านี่มันก็คือเนาะ
จ้ะ
ไม่ได้หวานขึ้นกว่าเดิมหรือยังไงคะพี่พลอย
เออ มันคือกวนซุนทีนส์มากกว่าเดิมค่ะแต่ว่ามันจะ
อืม
relax เพราะว่าเขาจะปล่อยตัวมากกว่าเดิมแล้วค่ะแบบเหมือน relax ขึ้นอะไรเงี้ยก็จะมีความกวนๆมากกว่าเดิมค่ะถ้าหวานอ่ะอาจจะน้อยลงแต่กวนอ่ะเยอะขึ้นค่ะ
เออซึ่งเราก็ควรกลับไหมพี่พลอยหรือว่ายังไงคะ
พยายามค่ะแล้วก็หัวเราะตายทุกทีค่ะ
แล้วเขามี moment หวานๆนะเพราะดูเขาเป็นแบบว่าหนุ่มกวนๆอะไรเงี้ยถ้า moment แบบโรแมนติกมีไหมคะพี่พลอย
คือถ้าอยู่สองคนก็จะมีบ้างค่ะแต่ว่าถ้าอยู่ข้างนอกก็คือตัวใหญ่มาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจไหมคะแบบ อยู่ในบ้านก็คือแบบเป็นเพื่อนแบบจุ้งจิ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ข้างนอกตัวใหญ่มาก
อ่าอ่า อยู่ข้างนอกคือแบบว่าเป็นแบบ feel ไม่กลัวเอา
โชว์โชว์งานโชว์
อ้าว <laughs> พี่กิกกี้โอเคไหม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พลอยขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
ฝากด้วยนะคะ
One for the Road แปลว่าอะไรวะ
มันแปลว่าแก้วสุดท้ายก่อนกลับบ้านเว้ย